เอาเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Liverpool Today อีกแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าสุดสัปดาห์แบบนี้ทางช่องของเราจะมีการพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่สโมสรขวัญใจของพวกเราอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับจะมีคิวบุกไปเยือนฟูแล่มที่คาเวนคอตเทจในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับเพื่อนๆแล้วก่อนที่เกม Sunday Night Match ที่ สิบสอง ของฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มปัจจุบันนั้นรั้งอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนโดยแข่งไป สิบเอ็ด เกมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง แปด มีเพียงแค่ เจ็ด แต้มและอยู่พ้นโซนตกชั้นเพียงแค่อันดับเดียวเท่านั้นส่วนลิเวอร์พูลผู้มาเยือนครับอยู่ที่อันดับ สอง ของตารางคะแนนโดยแข่งไป สิบเอ็ด เกมชนะ เจ็ด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์จ่าฝูงแต่ผลต่างของทางไก่เดือยทองนั้นดูดีกว่าจึงทำให้พวกเขาได้กลายเป็นจ่าฝูงณปัจจุบันเอาเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก่อนที่เกมในกรุงลอนดอนที่คาเวนคอตเทจนั้นจะเริ่มต้นขึ้น Liverpool Today ครับจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูถึง Head to Head หรือการพบกันของทั้งสองทีมว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นมีสถิติการพบกัน ห้า เกมหลังสุดนั้นเป็นยังไงกันบ้างและ ห้า เกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นเกมในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดโดยที่มีการพบกันในปี สองพันสิบสาม สอง เกมครับเกมแรกฟูแล่มเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป หนึ่งประตูต่อสาม ก่อนที่ทางหงแดงจะได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็ถล่มฟูแล่มไปขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ ฟูแล่มได้กลับไปเล่นในคาเวนคอตเทจแต่ก็พ่ายแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อสาม และหลังจากนั้นพวกเขาก็ตกชั้นไปและกลับมาอีกครั้งในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า โดยที่ทางหงแดงครับเปิดแอนฟิลด์เอาชนะฟูแล่มไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมแรกและเกมนั้นล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเดือนเมษายนของปีที่ผ่านมานี่เองครับเป็นทางฟูแล่มเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสถิติการพบกันระหว่างฟูแล่มกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นทางหงแดงที่ทำได้ดีกว่าทั้งหมดมีสถิติชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงได้ถึง สิบสี่ ประตูแล้วเสียไปเพียงแค่ สี่ ลูกเท่านั้นเองเลยครับเพื่อนๆต่อมาครับเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มกันก่อนเกมนัดที่ผ่านมาครับฟูแล่มเพิ่งบุกไปพ่ายแพ้ต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียมมา สอง ประตูต่อศูนย์แต่ก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับว่าการบุกไปเยือนซิตี้ในบ้านเนี่ยดูจะเป็นเรื่องยากมากๆครับที่จะคว้าแต้มออกมาได้แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างเพราะในเกมนี้สกอตต์พาร์เกอร์ผู้จัดการทีมของฟูแล่มยังไม่ได้รับการรายงานว่ามีนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมก่อนเกมที่จะเปิดคาเวนคอตเทจต้อนรับการมาเยือนของหงแดงแล้วคนที่ได้รับอาการบาดเจ็บเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็มีเพียงแค่สองคนครับนั่นก็คือทางด้านของทีแรนคอนโกโลแล้วก็เคนนี่เตเต้สองแข้งชาวดัชเพียงเท่านั้นเองแหละครับนั่นก็เป็นที่คาดกันว่าในเกมนี้ทางสกอตต์พาร์เกอร์น่าจะจัดทีมมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง เพราะเนื่องจากระบบนี้ครับดูจะใช้ได้ผลกับทางฟูแล่มในช่วงหลังๆและ สาม สี่ หนึ่ง สอง ที่ว่านำโดยผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสอย่างอาฟองอาเลโอลาเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนครับประกอบไปด้วยโอลาไอนาโชคิมแอนเดอร์สันแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟชาวไนจีเรียอย่างอาดาราบิโอโยครับต่อมาครับแผงมิดฟิลด์และวิงแบ็กทั้งสองข้างไล่จากขวาไปซ้ายประกอบไปด้วยบ๊อบบี้เดโคโนวารีดคู่กลางเป็นซัมโบอันกริซ่าจับคู่กับแฮร์ริสันรีดส่วนทางซ้ายครับเป็นทางด้านของอันโตนีโรบินสันมิดฟิลด์ตัวรุกคนเดียวเป็นรูเบนรอฟตันชิกแล้วคู่หน้าครับใช้ทางด้านของอีวานคาวาเลโลยืนจับคู่กับทางด้านของอาเดโมลาลุกมาน ตัดภาพมาทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันบ้างครับเพื่อนๆ เกมนัดที่ผ่านมาหงแดงเพิ่งจะบุกไปเยือนทางด้านของมิดทิลแลนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ทำได้แค่เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีผลอะไรมากครับเพราะลิเวอร์พูลนั้นเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้ว ส่วนเกมลีกแมตช์ที่ผ่านมาหงแดงก็เปิดบ้านถล่มวูฟไปขาดลอยสี่ประตูต่อศูนย์และรูปเกมการเข้าทำของพวกเขานั้นดูจะมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหาเพียงอย่างเดียวที่ทางหงแดงนั้นต้องพบในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ได้รับอาการบาดเจ็บหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นโจโกเมส เวอร์จิลฟานไดอลิสันเบรเกอร์ ติอาโกอาคันทาราและรวมถึงตัวสำรองอย่างเซอร์ดานชากิรี เจมิลเนอร์ และอเล็กออกเล็กชัมเบอร์เลนครับแล้วการพบกับฟูแล่มในเกมนี้เป็นที่คาดกันว่าทางเยอร์เกนคล็อปน่าจะจัดทีมมาในระบบเก่งนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายด่านดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์อย่างคิวินเคเลเฮอร์แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปยืนจับคู่เซนเตอร์กับฟาบินโยและทางซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันสามมิดฟิลด์แดนกลางมีจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมจอร์จินิโอไวนาดุมแล้วก็เคอร์ติสโจนและตัวรุกในแดนหน้าสามคนครับมีโมฮาเหม็ดซาลาโรแบร์โตฟิมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่นั่นเองเลยครับเอาเลยครับเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงซึ่งถ้าหากย้อนไปดูสถิติที่ผ่านมาจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลนั้นดูดีกว่ามากๆรวมทั้งศักยภาพของนักเตะลิเวอร์พูลนั้นดูจะเหนือกว่าฟูแล่มเกือบทุกตำแหน่งถึงแม้ว่าในเกมนี้จะบุกไปเยือนบ้านของฟูแล่มลิเวอร์พูลก็น่าจะยังทำได้ดีกว่าและน่าจะบุกไปเอาชนะฟูแล่มได้ขาดลอยศูนย์ประตูต่อสามครับและนี่ครับก็คือทั้งหมดที่ทาง Liverpool Today ได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้หากชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจกับ Liverpool Today ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ